อ้าว เจอเด็กหนึ่งคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูอาหารเช้ากันนะคะ ไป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 ค่ะ ตามมาค่ะ โซนตรงนี้นะคะ เป็นโซนไข่ดาว ออมเล็ต แล้วก็ไข่ต้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ โห น่ากิน ดูเขาทำสิทุกคน
ก็นะไม่มีอะไรมากหรอกนะ
ใส่ไข่ไปค่ะ
นี่ไม่มีอะไรที่แปลก
อันนี้ก็จะเป็นไข่ดาว แฮม แล้วก็ไส้กรอกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะทุกคน โซนด้านในมีอะไรบ้าง ตามมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนขนมปังนะคะทุกคน เครื่องปิ้งขนมปังนะคะ เครื่องปรุงสำหรับข้าวต้มนะคะ อันนี้ก็เป็นถ้วยซุปนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวต้ม นี่ก็จะเป็นหมี่นะคะ ผัดหมี่ แกงฟักทองใส่หมู แกงคั่วหอยแมลงภู่ กะเพราไก่นะคะ ผักกาดขาวเหล้าจีน ถุงมือนะคะนี้เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ข้าวสวยนะคะ น้ำปลาพริกนะคะ ถัดมาก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ แตงโมแคนตาลูป แอปเปิ้ล แก้วมังกรนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสลัดบาร์นะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็เป็นน้ำสลัดนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นโยเกิร์ตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่าแล้วก็น้ำส้มนะคะ แล้วก็จะเป็นโซน กาแฟโอวัลตินนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องทำกาแฟนะคะ แก้วต่างๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะทุกคน ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย